แล้วคือ โบว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญแล้วมันช่วยโบได้เยอะคือยอมรับ
อืม
ยอมรับว่าเออตอนเนี้ยไม่โอเค
อืม
ยอมรับว่าวันนี้ดีขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่โบทำเพิ่มก็คือเหมือน มีมี ดี เอ็ม เข้ามาเยอะเหมือนกันก็แนะนำน้องคนนึงไปว่าแบบโบอะปกติโบจดบันทึกอยู่แล้วประจำวันว่าแบบนู่นนี่นั่นเป็นอะไรแต่โบ add การจดความรู้สึกตัวเองเข้าไปเพิ่ม อย่างเช่นวันเนี้ยเรารู้สึกยังไงเหมือนไดอารี่ของตัวเอง
อืม อา
เขียนลงไปว่าวันนี้เป็นอย่างนี้งี้พอเวลาเรากลับไปดู เราจะรู้สึกเฮ้ยมันมีการพัฒนาของความรู้สึกนะ
อืม
ต่อให้บางวันมันอาจจะ drop บ้าง หรือมันจะกลับไปแบบ step สอง step แต่เฮ้ยอีกวันถัดไปมันมันเป็นแบบมันสามารถดูได้ค่ะว่าเราแบบพัฒนาไปตอนไหนจากแรก
อืม
ๆที่เราเขียนลงไปจนกระทั่งวันนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีการพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น
อืม อืม
ตั้งแต่วันวันที่แฉจนถึงวันนี้ได้ได้คุยกับเขาบ้างไหมคะ
คะมัน
ไม่ได้คุยเลยคือเลือกที่จะตัดไม่คุยเลยใช่ไหมพี่
อืม
ไม่
เราได้ทักไปหาเขา
ไม่ทักเลยค่ะ ไม่รู้โบไม่อยากทำให้ใครอึดอัดอะเออโบรู้สึกว่าแบบ
อืม อืมแต่ทาง แต่ทางนู้นก็ไม่ได้ทักมา
ไม่ได้ไม่ไม่มีการพูดคุยกัน
อืม อืม
สิ่งที่มันยังคงยังทัดใจเราอยู่มันคือเรื่องของภาพเก่าๆหรือว่าเป็นเรื่องของแฟนคลับที่มาให้กำลังใจแล้วมันยังคงเห็น
ใช่ค่ะ
mood เดิมๆอยู่ในโซเชียลอะ
ภาพพวกภาพโบในโซเชียลตอนนี้เยอะมาก <laughs> คือเหมือนถ่ายไปทางไหนก็อ่ะอ่ะ
อืม
อ่ามี
อ่ะ เด้งเด้งตลอดแต่จริง ๆ แล้วโบว่าต่อให้ไม่ได้มีภาพพวกนั้นนะคือมันอยู่ที่เนี่ย คือมันเป็นการสะสมระยะเวลานานมากคือ
อืม อืม
โบไม่สามารถที่จะแบบเออกดลบมันไปได้ มันถ้ามันทำได้ก็อาจจะแบบมันอาจจะไวขึ้นมันอาจจะดีขึ้นแต่ว่าณเวลาเนี้ยค่ะ คือมันก็แค่แบบยอมรับอะยอมรับความจริงว่ามันมันสถานการณ์มันเป็นอย่างเงี้ยแล้วเราก็ day by day เราไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงเลย
อืม อืม
เราไม่รู้ว่าแบบมันจะต้องอยู่ในสภาวะนี้อีกนานแค่ไหน หรือว่าแบบเฮ้ยวันหนึ่งคือแบบเอ้ยมันโอเคมากๆคือโบไม่รู้เลย เพราะฉะนั้นคือมันมันได้แค่ทีละวันทีละวันจริง
อืม
ๆเลย
ถ้าถ้าเป็นความสัมพันธ์ของของดาราค่ะเวลาเลิกกันคนมักจะมองหาคนผิดพี่โบมองตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ โบว่า ถ้ามันดีร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็จะไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นโบเชื่อว่าทุกๆคนอ่ะมันมีอยู่แล้ว
อืม
คือต่อให้แบบอยู่กันแค่คบกันแค่สามสี่เดือน หรือคบกันเป็นสิบยี่สิบปี สุดท้ายมันก็ต้องมีบางอย่างที่มันอาจจะกระทบกัน
อืม
บางสิ่งบางอย่างที่เคยทำณวันนี้มันอาจจะไม่ตอบโจทย์แล้วเพราะมนุษย์เราต้องเข้าใจว่าเปลี่ยนแปลงทุกวัน ความต้องการความชอบของเราเปลี่ยนแปลงทุกวัน
อืม
ปีที่แล้วเราอาจจะชอบกินก๋วยเตี๋ยวมาก
อืม
มาวันนี้แบบไม่ฉันจะกินข้าวฉันจะไม่กินก๋วยเตี๋ยวแล้วมันเป็นไปได้เพราะเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมออะค่ะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นคือ อะไรที่มันเคยโอเค มันอาจจะแบบณวันนี้มันไม่โอเคมันมันต้องเติบโตจากจุดเก่าไป เพราะฉะนั้นคือโบว่าจุดจุดนี้มันก็ทำให้โบเติบโตไปอีกระดับหนึ่งทำให้โบไต่ตองความคิดตัวเองด้วย หรือการกระทำหลังหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นกับ กับใครก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือ family อะไรเงี้ยคือเราจะมีการ คิดมากขึ้นว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่อยากไม่อยากให้ใครรู้สึกไม่ดีกับเรา เพราะฉะนั้นคือมันก็เป็นการตกผลึกของเราไปด้วยนะ
อืม
มันเหมือนเป็นการแบบลอกคราบไปอีกชั้นหนึ่งอะเหมือนกันว่าเราอะเออโอเค เราสามารถเป็นเวอร์ชันที่ดีขึ้นได้บางสิ่งบางอย่างมันต้องเกิดขึ้นเพื่อให้เราเห็นว่า
อืม
เออ มันมันเป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นคือการที่เราเปลี่ยนแปลงหรือการที่เรามีเหตุการณ์อะไรที่มากระทบ
อืม
มันต้องทำให้เราโตขึ้น แล้วโตขึ้นไปในทางที่ดีด้วย
ณณวันนี้เข้าใจเหตุผลที่เขาเปลี่ยนไปหรือยัง
อืม
ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่พยายามเข้าใจค่ะ เพราะว่าโบว่าทุกๆคนนะที่โบเจอโบมีความพยายามในการเข้าใจเขามากๆ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือ family คือเรารู้สึกว่าการที่เราเข้าใจคนหนึ่งจริงๆอ่ะเราจะรู้เลยว่าเราต้อง handle เขายังไง หรือเข้าหาเขายังไง อืมมัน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 เป็นกับมันเป็นการใช้ชีวิตอะค่ะคือมัน
เหมือนเขาบอกว่ามันเป็นปัญหาที่สะสมมานานเหมือนเขาเปรียบเป็นตึกอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือ
อืม
มันใช่เหตุผลเดียวกับที่เราคิดไหมหรือ
ไม่ไม่พูดแล้วกันเนอะ
เออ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 
อืมๆพี่โบขออนุญาตถาม มันมีคนพยายามหาเหตุผลให้คู่เราเนาะว่าแบบเป็นเพราะเรื่องนี้หรือเปล่า ที่ก่อนหน้านี้มันจะเป็นแบบตะเกียบ หรืออะไรใด ๆ อะไรอย่างเงี้ยพี่โบอยากจะ
เออเรื่องเล็กๆน้อยๆ
เออ อยากจะชี้แจงตรงนี้ไหมคะ
อ่ะตัวเองดูตัวเองว่าไงอะ
เออมันดูเป็นการเล่นกันไหมอืม
ตัวเองดูมอง คือเอาจริงๆอะก่อนถ่าย คือทุกครั้งว่าเราจะถ่ายลงคลิปอะไรอะมันมีการพูดคุยกันก่อน
อืม อืม
ก่อนลงเราจะมีการคุยกันเช็คกันค่ะว่าแบบเอ้ยนี้ลงได้ไหมแล้วคลิปเหมือนคลิปนานแล้วด้วยปะ
อืม
ใช่
คลิปคลิป
อืมนาน
ใช่
คลิปนานแล้วด้วยคือ
มากอืม
โบโบรู้สึกว่าคือทุกการลงอะเราจะไม่ลงอะไรที่มันไปกระทบใครอยู่แล้ว คือเราจะมีการคุยกันก่อน เพราะฉะนั้นคือมันไม่ได้เป็นการแกล้งกันอะมันเป็นแบบก็ก็คือก็รู้กันแล้วว่าจะทำไม่ว่าคลิปอะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าอ่ะเราไม่อยากให้มันมีดราม่าเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นคือถ้าเรารู้สึกว่าทั้ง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 คู่หรือกับเพื่อนเองก็เหอะเวลาเราจะลงคลิปอะไรอ่ะเราก็จะถามว่าเฮ้ยอันนี้โอเคปะลงได้ใช่ไหมไม่ติดเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะมันมีการพูดคุยอยู่แล้ว
อืม
แต่ก็เข้าใจอ่ะโบก็พยายามเข้าใจโบก็ไม่ได้แบบไปโกรธหรือไปเคืองนะโบก็เออเออก็ก็เข้าใจเข้าใจ
อืม อืม
ใช่
พยายามที่จะหาสาเหตุ
อืม
โบเข้าใจนะเข้าใจจริงๆเพราะโบรู้สึกว่าเออแบบ พอมันไม่ได้มีการลง detail อ่ะ ก็อยากจะหาข้อมูลเพิ่มคือเข้าใจตรงนี้ก็เลยแบบไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่ามันมันกระทบอะไรโบมากโบก็แบบมองด้วยความแบบโบก็ยิ้มไปก็โอเค
อืม
คือเหมือนตอนคือเหมือนตอนแรกทุกคนให้กำลังใจพี่โบแต่พอประเด็นนี้ออกมากลายเป็นว่าทัวร์ตีกลับมาลง
เหมือนคอมเมนต์มันก็แรงอยู่พอสมควรเลย
เราอะไรอย่างเงี้ย
คือบางบางคอมเมนต์ได้เห็น
อืม
ในในสิ่งที่โบรู้สึกนะก็รู้สึกว่าเออบางอันที่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่เราก็แค่มองผ่านไปแต่บางอันที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะหรือมันมีจุดจุดนี้ที่เราสามารถปรับได้อีก คือโบพยายามเอาเอาคำติอะไรอย่างเงี้ยคือมาดูว่าเออหรือว่าตรงนี้เราอาจจะไม่น่ารัก
อืม
หรือตรงนี้เราอาจจะแบบปรับให้มันดีขึ้นได้ เพราะว่าเราเราคือมนุษย์ที่สามารถพัฒนาได้ตลอดเวลา เราไม่ได้หยุดอยู่กับที่ แล้วเราไม่จำเป็นต้อง fix ว่าฉันเป็นอย่างนี้แล้วฉันจะไม่เปลี่ยนแปลงเราเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้อาการโบอาจจะดีกว่านี้ก็ได้ หรือไม่ก็แย่กว่านี้ก็ได้
เออ
คือโบไม่รู้
เออ
เพราะฉะนั้นคือมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตลอดเวลา
อืม อย่าง อย่าง ณ ตอนนี้เองอะพี่โบ อ่า ฝั่งนู้นค่ะ
โบว่ามัน มันน่าจะแบบทั้งคู่แหละโบคิดว่านะ คิดว่าน่าจะต้องเป็นทั้งคู่ เพราะว่า มันมันตบมือข้างเดียวมันไม่ดังเนาะคือมันต้องมีอะไรที่แบบต่างคนต่างกระทบกันมากกว่า
อืมอย่างพี่โบเองเคยบอกว่าคู่พี่โบค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
เคยเลิกมาหลายหลายหลายครั้งแล้ว แล้วก็กลับมาดีกัน
อันนั้นจะเป็น feel ทะเลาะก
แต่เออแต่ว่าครั้งนี้มันมีหวังไหมใจจริงแล้วอะ
ัน ไม่อยากพูดเลยอะ <laughs> ไม่อยากพูดเลยเพราะว่าไม่ไม่อยากแบบ
อืม
ตั้งความหวัง
อ่าใช่ใช่คือ
อืม
พี่โบอยากจะคุยอะไรกับเขาดีไหม
อยากเคลียร์ใจไหมหรือสิ่งที่
แบบเอออยาก
โอ้ยจริงๆมีหลายอย่างที่อยากพูดมากแต่โบค่อนข้างที่จะแบบเคารพในการตัดสินใจเขาแล้วก็ให้เกียรติเพราะว่าโบรู้สึกว่าใครก็แล้วแต่ที่อยู่กับเราแล้วเขาไม่ได้
เรายัง
happy อ่ะโบโบไม่ได้ใจร้ายเกินไปที่จะแบบต้องต้องรั้งไว้ว่าคุณจะต้องอยู่ในความทุกข์กับเราอ่ะโบรู้สึกว่าแบบถ้าเราเรารักใครมากพอไม่ว่าใครก็แล้วแต่เรารู้สึกว่าถ้าเขาอยู่ในจุดจุดอื่นแล้วเขา
อืม
happy กว่า
อืม
ถ้าเรารักเขาจริงๆเนาะเราก็ต้องแบบไม่เห็นแก่ตัว เออ เราก็ต้องแบบ
อืม
ให้เขาอยู่
ต่อแล้วเราก็ต้องมาจัดการกับตัวเองนั่นแหละใช่
อืม ๆ อย่าง อย่างครั้งนี้เองมันถือว่าเป็นครั้งที่แรงที่สุดที่แบบทะเลาะกันมา แล้วก็เลิกกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้มีการทะเลาะกันเกิดขึ้นนะคะ ไม่ได้ทะเลาะกัน
อืม
คือที่ผ่านมาอาจจะมีสัญญาณว่าต้องทะเลาะก่อน
จะรอ
อะไรอย่างงี้เนาะ
เอาจริง ๆ ที่ผ่านมามันอาจจะแบบ feel ง้องแงงง้องแงงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แล้วคือมันเป็น feel แบบเอาไม่คุยกันสองสามวันแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยใช่
กลับมา
มันจะเป็น feel เพราะว่าเป็นเหมือนคู่ปกติทั่วไปแหละคือเวลาแบบเราไม่ไม่ happy กับอะไรก็จะมีแบบอ่ะ พอก่อนอะไรอย่างเงี้ย
หันหลังก่อน
อืมอือ
หันหลังก่อนไปไปตั้งสติก่อนแล้วค่อยกลับ
เออ
อืม
มาอะไรอย่างเงี้ยคุยกัน
อืม
แต่ก็
มันมันเรียกว่าปล่อยเขาไปได้ไหมคะ
ปล่อยปล่อยเพราะรัก
ต้องปล่อยต้องปล่อยภายในเมื่อ มันต้องเป็นไปแล้ว
อืม
แต่แต่ในใจถ้าหลายคนรู้สึกว่าเฮ้ยวันหนึ่งอาจจะมีหวังก็ได้
อย่าง
โบไม่รู้เลยอะโบไม่กล้าที่จะ confirm หรือฟันธงอะไรเลย เพราะว่าแบบโบไม่รู้จริงๆ แม้กระทั่งเหตุการณ์ครั้งนี้ก็ก็ก็ค่อนข้างตกใจอยู่เหมือนกัน ก็เลยแบบ ไม่คาดหวังอะไรละ <laughs> อะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเป็นตามนั้นนะเพราะว่าเวลามันเราไปปักธงอะไรไว้อะมัน มัน hurt อะมัน hurt ในการที่แบบอ่า
อืม
มันไม่เป็นดั่งใจที่เราต้องการหรือสิ่งที่เราคิดเอาไว้อะแล้วมันแบบ เออมันมันมันเคว้งอยู่ช่วงนึงเหมือนกัน
อืมทุกทุกวันนี้ถ้าใช้คำว่าแบบ
อย่างตอนนี้
move on พี่โบสามารถ เดินออกมาได้ไหมคะ?
โบพยายามอยู่
อืม
<laughs> พยายามอยู่พยายามอยู่พยายามอยู่
อืม
มันนานอ่ะ คือ memory มัน
อืม
ใช้เวลา
เยอะอืมมัน memory อย่างที่บอกค่ะโบจะไม่ rush process
อืม
โบจะค่อยๆไป เพราะโบไม่ได้อยากรู้สึกว่า เฮ้ย เราไม่เอาละสบาย แล้วคือผ่านไปสองอาทิตย์แบบอาดิ่งกว่าเดิมอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือโบโบกลัวว่าแบบมันจะไปอยู่ในจุดจุดนั้น เพราะฉะนั้นคือ day by day ให้มันเป็นกระบวนการของมันไปโบเชื่อว่าบางคนบางคนทำได้ไวคือดีดีใจกับเขามาก
ค่อยไป
เพราะว่ามันก็จะฟื้นตัวเองได้เร็วอะแต่คือแบบ ถ้ามันใช้เวลาก็ให้เวลากับมัน เพราะว่าพูดตรงๆความรู้สึกนี้ก็ไม่ได้มามานานมาก <laughs> พอมาก็เออ ทำความรู้จักใหม่ใช่ เพราะว่าเมื่อสิบปีที่แบบไม่ได้มีความรู้สึกเนี้ย พอมาอีกทีนึงเราก็ต้อง ต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจเขาใหม่ ว่าพอเราอายุเท่านี้โตขนาดนี้แล้วเรา มีวิธีในการจัดการกับมันยังไง คือเราจะคงไม่ใช้วิธีเดิมๆค่ะ ก็คือใช้วิธีที่มันโตขึ้น
ขอขออนุญาตถามเกี่ยวกับเรื่องเรื่องในบ้านได้ไหมคะว่าข้าวของต่างๆคือตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่โบ
อ๋อ เพราะว่าโบกับเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันอยู่แล้ว
อืม
คือเขาอยู่ที่บ้านโบก็อยู่คอนโดของโบอยู่แล้วค่ะ
แวะมาหาบ้างเฉย
ใช่ คือไม่ได้มีการ
ไม่มีของที่แบบว่าจำเป็นต้องคืนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ไม่มี ไม่น่าจะมีไม่น่าจะมีค่ะ
ไม่มี
ๆคือไม่ได้มีความทรงจำอะไรที่บ้านแบบว่าเยอะขนาดนั้นจะต้อง
ใช่ใช่ค่ะโอ้จริงๆมันไม่จำเป็นต้องอยู่ที่สถานที่หรอก มันอยู่ที่ข้างในล้วนๆใช่
ถ้ามีโอกาสได้แบบบอกเขาผ่านตรงนี้
ไม่บอกไม่บอกไม่บอก
อืม
ไม่บอก
พี่โบมันมีเรื่องของทัศนคติด้วยไหมครับเพราะบางคนอาจจะไปจับเรื่องของภาษาที่พี่ก๊อตเขาพูดเวลาแบบออกสื่อหรือกับคนนู้นคนนี้แล้วอาจจะแบบว่า
เออภาษาที่
ทำไมเขาใช้ภาษาแบบดูเป็นทางการ
อ่าเขาเป็นคนอ่านหนังสือเยอะค่ะเขาเป็นคนอ่านหนังสือแล้วเขาเป็นคนคิดหลายชั้นคือถ้าใครรู้จักหรือถ้าใครได้มีหรือสัมภาษณ์เขาหรือเคยร่วมงานเนี่ยรู้ค่ะว่าเขาเป็นคน
เป็นคติคำ
อ่าใช่เขาเขามีเขาเป็นคนอ่านหนังสือเยอะแล้วเขาจะแบบไตร่ตรองไตร่ตรองอยู่แล้วอะค่ะว่าแบบในแต่ละอย่างที่พูดออกไปแล้วคือข้อความในอดีตก็แล้วแต่ที่เขามีลงอะไรเงี้ยโบว่ามันก็เป็นการบทบทสรุปแบบย่อขึ้นมาจากหนังสือหรือจากแบบสิ่งที่เขาได้ประสบมาอย่างเงี้ยให้คนที่แบบไม่ชอบอ่านหนังสือหรือไม่ชอบอ่านอะไรนานๆได้อ่านแล้วเขาได้ตกผลึกแล้วมันก็แบบหลายๆคนก็มีการพัฒนาจากจุดๆนั้นโบก็เชื่อว่าเป็นเรื่องดีหรือแม้กระทั่งที่โบแชร์หนังสืออะไรอย่างเงี้ยคือบางทีเราอ่านแล้วเรารู้สึกมันเป็นประโยชน์อะแล้วเราก็รู้หลายๆคนอาจจะไม่ได้ชอบฟังข้อความยาว อ่านแบบเหมือนสรุปให้แล้วเลยอะไรอย่างเงี้ยคือโบไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่ามันสำหรับโบไม่ได้รู้สึกว่าแปลก
เป็นปัญหา
พี่โบขออนุญาตถามว่าเรื่องครั้งนี้มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนอื่นมันเป็นเรื่องของเราสองคนไม่เกี่ยวกับมือที่สามไม่เกี่ยวกับใดๆ
ว่า
คิดว่า
คิดว่า
ทำไมอะทำไม
มาเพราะว่ามันไม่ได้มีมันไม่ได้มี
เขาไม่เคยแบบนอกลู่นอกทาง
อ่าใช่ค่ะ
อืม
มันเป็นมันเป็นปัญหาที่เราสะสมไว้ตั้งแต่แบบนานเลยหรือเปล่าพี่
คิดว่าคิดว่านะใช้คำว่าคิดว่าแล้วกันเพราะว่าโบไม่ได้มีการพูดคุยใช่ก็เลยรู้สึกว่าบางทีมันไม่จำเป็นต้องหาคำตอบแล้วอะ
อ่า
มันเหมือนแบบ ปล่อยให้เวลามัน clearing ไปเขาไปเติบโตไปเติบโตแล้วก็ คิดว่าเราน่าจะเป็นเพื่อนกันได้เพราะว่า เขาเป็นคนดีเขาเป็นคนที่ดีแล้วเป็นคนที่น่ารักด้วยแหละแล้วคือถ้าคนได้พูดคุยกับเขาว่าคือโบรู้สึกว่าโบได้เติบโตจากการที่ได้อยู่กับเขาเพราะว่าเขาเป็นคนที่ตั้งใจเขาเป็นคนที่มุ่งมั่นมันทำให้เราเองมีความแบบพยายามอยากจะพัฒนาตัวเองเช่นเดียวกันและอาจจะเป็นเวลาเนี้ยแหละที่มันอาจจะเหมาะสมที่เรา
ทุกวันนี้ก็คือยังรักยังเป็นห่วงเขาอยู่
เป็นห่วงเป็นห่วงคือไม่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 มีไม่มีความรู้สึกไม่ดีกับเขาเลยไม่ได้รู้สึกโกรธเคืองหรืออะไรก็แล้วแต่มีแต่แบบมีแต่ความหวังดีให้อะค่ะคือทุกวันนี้แบบสวดมนต์นั่งสมาธิโบแบบแผ่แต่ความรักให้เขาเพราะว่าสุดท้ายท้ายสุดเราก็อยากเห็นเขาดีอะเราไม่ได้อยากเห็นเขาต้อง แบบจมปลักอยู่กับความรู้สึกหรืออะไรก็แล้ว แต่โบก็อยากเห็นเขาเขาดีอยากเห็นเขามีความสุข
อืม
คือสุดท้ายท้ายสุดคือโบคิดว่าถ้าความรักมันบริสุทธิ์อะเราไม่ได้มีความโกรธเคืองหรือมีความแบบแค้นอะไรอะต่อให้อะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ถูกใจเราก็เหอะแต่ว่าถ้ามันทำให้คนที่เรารักเขาเขา happy แบบเฮ้ยมันคือแบบเราไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรมากมาย
โอเค
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ พี่ขอถ่ายรูปหน่อยนะ
ขออนุญาตโทษนะ
พี่โบ insert
ถามแรงมาก
ขอโทษนะ